เรากำลังเดินทางไปที่ฟอร์ด Rungcharoen นะคะ เริ่มต้นที่มอหัวเฉียวนะคะ ไปกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปนะคะจากเคหะบางพลีนะคะ ไปโชว์รูมนะคะ Rungcharoenพลัสสาขาบางนากม.26 ค่ะ เลี้ยวไปทางบางนานะคะ เพื่อไปยูเทิร์นค่ะ โชว์รูมของเราก็จะมีความปลอดภัยนะคะ
30 40
แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สี่แยกนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปทางโรงพยาบาลบางบ่อ
เอกสารผ่านง่ายสู้ทุกคันดันให้ทุกเคสค่ะ
เดินทางง่าย รถเมล์ก็ผ่าน รถตู้ก็ผ่านนะคะ
ลูกค้าสามารถจองผ่านออนไลน์ได้นะคะ ผ่านบริษัทโดยตรงค่ะ
สามารถทดลองขับและชมรถบนโชว์รูมได้เลยค่ะ